ภาษาอังกฤษถ้าจะพูดว่าถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือบอกได้นะ ก็จะพูดว่า If you need my help, please let me know. If you need my help, please let me know. ก็แปลว่า ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือบอกได้นะนั่นเอง อีกครั้งหนึ่งนะ If you need my help, please let me know. ก็แปลว่า ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือบอกได้นะนั่นเอง I will come back later ก็แปลว่า ฉันจะกลับมาทีหลังหรือเดี๋ยวฉันจะกลับมานั่นเอง อีกครั้งหนึ่งนะ I will come back later. I will come back later ก็แปลว่า ฉันจะกลับมาทีหลังหรือเดี๋ยวฉันจะกลับมานั่นเอง I get off of work at 5 p.m. ก็แปลว่า ผมเลิกงานตอน5โมงเย็น โอเคว่าอีกครั้งหนึ่งนะ I get off of work at 5 p.m. I get off of work at 5 p.m. ก็แปลว่า ผมเลิกงานตอน5โมงเย็นนั่นเอง ฉันปวดหัวก็จะพูดว่า I have a headache. I have a headache. I have a headache ก็แปลว่า ฉันปวดหัวนั่นเอง